เป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านค้าร้านค้าสุดคุ้มนะคะ ที่เข้ามานะคะ ร้านค้าสุดคุ้มที่เข้ามารอบนี้นะคะ หลายๆคนก็น่าจะได้ซื้อไปบ้างแล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบซื้อของเท่านี้เท่านี้การ์ดเราจะได้ชุดนะคะ แล้วก็เป็นชุดเบสบอลที่เข้ามาแล้วนะคะ พิงก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เย่ตอนแรกไม่ซื้อสุดท้ายแล้วนะคะ อดไม่ได้นะคะ ซื้อซื้อมาแต่ว่าระหว่างทางเราก็ได้ของเหมือนเดิมนะคะนะก็ได้มาแล้วก็ชุดมันแยกชิ้นได้นะคะ แล้วก็เป็นเป็นสีที่ที่อยู่ในโทนที่ที่พิงชอบอยู่แล้วด้วยนะคะอ่าแล้วช่วงนี้เราก็กำลังแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะกำลังที่ค่อนข้างแบบอ่าชอบชอบทรงอะไรที่มันออกสไตล์น่ารักด้วยนะคะ เข้ากับเราพอดีเลยนะคะ เข้ากับเราช่วงนี้พอดีเลยนะคะนะเมื่อเราไม่สวยเราเป็นน่ารักไว้ก่อนกลบเกลื่อนความไม่สวยของเราเออนะคะอ่ะเรามาดูกันพิงก็ได้มาแล้วนะคะนะได้มาแล้วนะคะ ชุดน้องก็แยกชิ้นได้นะคะ แต่ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างมิดชิดคือเน้นน่ารักจริงๆนะคะแล้วเราค่อยไป adapt เอาหมวกออกเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวหมวกกับตัวผมเนี่ยมันก็ติดกันอย่างนี้ทุกทุกอ่าทุกทุกแฟชั่นนะคะนะเอามาดูกันว่าพิงซื้ออะไรไปบ้างนะคะ แต่ว่า ร้านรอบนี้นะคะ ทุกคนนะร้านรอบนี้เนี่ยก็มาในรูปแบบอยู่ไอ้ตรงตรงอ่ากล่องของขวัญด้านบนนะคะ นี่เลยอันนี้คือชุดผู้ชายนะคะนะร้านลดสุดคุ้มซื้อครบรับชุดนะคะ ถามว่าคุ้มไหมพิงก็ว่าเหมาะกับคนที่ที่ต้องการจะซื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ชุดเป็นของของแถมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเดี๋ยวมาดูบ้างนะคะว่าพิงซื้ออะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยวมาเริ่มที่เริ่มที่คูปองกันก่อน รอบนี้นะคะมีมีเขาเรียกว่านะ มีส่วนของการใช้คูปองซื้อด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะเวลาเราซื้อของพวกนี้ส่วนตัวพิงก็คิดว่ามันแล้วแต่ว่าตัวเราขาดอะไรนะคะ ตัวเราขาดอะไรทุกคนขาดไม่เหมือนกัน บางคนขาดขัดเกลาบางคนขาดขาดเงิน บางคนขาดแล้วแต่นะคะ อันนี้พิงก็จะอิงที่ตัวละครของพิงเป็นหลักนะคะนะรอบนี้ก็มีเรื่องของคูปองเข้ามาใช้ด้วยนะคะพิงก็หมดไปประมาณหมื่นหมื่นกว่านะนะคะพิงซื้อแพ็คอนุภาพอันนี้นะคะ ก็กด max เลยหมดหมดไป หมดไปเท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ ก็กดมีเจ็ดอันนะคะ ทุกคนก็ไปเลือกเอามีพิมพ์เขียวเสบียงเกาะนะคะ ก็ใครที่มีแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวคูปองตัวนี้ส่วนมากแล้วคนก็น่าจะกดใช้ซื้อขัดเกลาซะเยอะรายวันสำหรับคนที่เติมอ่าแพ็คที่มันเป็นรายรายเดือนนะคะเนาะ แต่ส่วนแต่ว่าพิงก็ซื้ออันนี้นะคะ ทุกคน limit การซื้อตัวเป็นเป็นแพ็คอนุภาพนะคะอืมอันนี้นะคะนะนี่อันนี้เลเวลนี้เลยพี่ดูให้นี้ให้นะ นี่ อันนี้ก็ต้องใช้ประมาณแบบ หมื่นโอตภาพหมื่นหนึ่ง พิงซื้ออันนี้พิงหมดพิงเรียกว่าพิงหมดงบที่อันนี้นะคะซื้อมาแพ็คเดียวนะคะก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะมันกดดูไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าตัวเราขาดอะไรแต่ส่วนมากแล้วเวลาพิงเจอร้านร้านลดสุดคุ้มพวกนี้นะคะพิงก็จะเน้นไปที่ขัดเกลาซะส่วนมากนะคะเอามาดู อาร์ ซี บ้างแต่รอบนี้ก็พิเศษเนาะมีคูปองให้เราแบบจับจ่ายใช้สอยนะคะพิงก็หมดไปประมาณหมื่นจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้แต่ว่าหมื่นหมื่นอะหมื่นหมื่นหนึ่งมั้งคะน่าจะหมดไปนะเอาเรามาดู อาร์ ซี บ้างนะคะส่วนของ อาร์ ซี ก็จริงๆแล้วไอ้ร้านลดสุดคุ้มเนี่ยคือมันมาในรูปแบบนี้มาหลายครั้งแล้วถ้าเราพอจำได้ใช่ไหมเราพอจำได้นะคะคืออ่าก่อนหน้านี้ถ้าเราแค่พิงจำได้ก็คือชุดกะลาสีอันนั้นคือพิงก็เอานะคะการันตีที่ สี่พัน ที่ สี่พัน นะคะตอนนี้ก็เหมือนกันนะอ่าตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะนะการันตีที่ที่ สี่พัน เช่นกันนะคะเหมือนเดิมพิงก็อาจจะไม่ได้ เหมาทุกอันนะคะคูปองเราก็ไม่ได้มีเยอะแยะทุกคนนะคะนะก็เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าเราขาดเหลืออะไรบางคนก็แบบเอ้ยเอา silver ไหมนะคะแต่ส่วนตัวพิงอะกดในส่วนของอ่าตรงนี้มันจะมี silver นะคะแล้วก็มีมีขัดเกลาด้วยนะคะพิงก็กด max มานะก็ถามว่าถูกไหมก็อ่ารอบรอบเนี้ยได้ขัดเกลาค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่ามันมันได้เงินด้วยนะมันอยู่ในแพ็คนี้ใช่ไหมมันได้เงินก็ประมาณห้าเนี่ยเท่านี้ห้าพันกว่า ห้าพันกว่านะคะพิงกดมาอันนี้นะคะพิงก็ เน้นเน้นเน้นได้ขัดเกลานะคะเน้นได้ขัดเกลานะคะนะก็นี่แหละเป็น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 สองเป็นสองอย่างที่พิงดึงมานะคะการ์ดเราไม่ได้เยอะทุกคนนะคะเราก็ดึงเฉพาะเท่าที่ใช้นะคะเพราะเราก็เก่งกับซอมบี้มากๆเลยเออเราเก่งกับซอมบี้มากๆเลยนะคะกิ้งยิงคนยังกระโดดเป็นจิงโจ้อยู่เลยนะคะนะอ่ะคูปองพิงซื้ออันนี้นะคะนะอันนี้นะคะแพ็คอนุภาพเลเวลสองนะแล้วก็ส่วน อาร์ ซี นะคะพิงก็ไปลงตรงนี้ตรงนี้มันก็จะมี silver ใช่ไหมแล้วก็มีขัดเกลานะคะได้มาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะคะอ่ะพิงฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยนะคะส่วนชุดส่วนชุดเราจะได้จบที่ตรง สี่พัน การ์ดนะคะก็จะได้ก็จะได้ชุดเบสบอลแบบนี้เลยน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบได้ชุดด้วยนะคะแล้วก็ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่แยกนะคะก็น่ารักดีนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วบางคนก็จะคิดคล้ายๆพิงว่าเฮ้ยมันหมวกมันเป็นแบบมันติดมานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอ่ะพิงให้ดูนะคะนี่นะคะก็ได้ชุดแบบนี้มานะคะทุกคนนะคะชุดแยกได้แล้วก็น่ารักนะคะนะก็ พิงฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยนะคะเผื่อใครสนใจจะซื้อของอัพตัวอยู่แล้วแล้วก็ดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มค่าแล้วเราก็ลองเลือกสิ่งที่เราขาดดูนะคะทุกคนว่าเราแบบขาดอะไรนะแต่ว่าพิงก็เน้นขัดเกลาเน้นขัดเกลาเป็นหลักนะคะแล้วก็ชุดได้มาการันตีที่อ่า สี่พัน การ์ดนะคะชุดแยกด้วยค่อนข้างก็น่ารักนะคะน่ารักน่ารักพิงฝากกิจกรรมนี้เอาไว้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะนะ